ให้ บทที่20สระอ จ้ำจี้มะเขือเปาะ จ้ำจี้มะเขือเปาะกะเทาะหน้าเว้นพายเรืออ่อน
อกแอ่น
อกแอ่น เล่นไปตามเกาะ เห็น จ้า
เห็นด่าง
หินด่างจับปู หนูหนูหัวเราะ กินลูกตาลเฉาะ เล่นไปตา
หอ
เหาะไป ตาม ลม
อ่านใหม่บรรทัดสุดท้าย
เหาะไป
สะกดก่อนแล้วค่อยอ่าน
กออะบอกับ เหาะไป
หออเหาะ
กับ หออะเหาะปอไอไปกออะบอกับลอโอมอลม เหาะไป กับลม ไปกับลม ให้อ่านว่า หอ อะเหาะเหาะมา ฤาษีเงาะ หออะเหาะเหาะมาฤาษีเหาะมาฤาษีมีคาถาดี กออะเกาะ เจอเกาะ ฤาษี เหาะมาเจอเกาะ งออะเงาะ เจอเงาะฤาษีเจอเงาะ เงาะ สีซอ ไพเราะดี รออะเราะหัวเราะ เงาะหัวเราะฤาษี เหาะไปเหาะมา ในเกาะ เกาะเงาะ เหาะ กออะเกาะคออะเคาะงออะเงาะจออะเจาะชออะเฉาะดออะเดาะตออะตอทออะเทาะ
ถอลูกถอ
ทออะเทาะบออะบะ ปออะปะ พออะพอ พออะพอ
พออเพาะ
พออะเพาะ
สะกดชอชิงใหม่ สะกดชอชิงใหม่
ชออะชอ
ชอชิงอ่านว่า
ชอ
สะกดใหม่
ชออะชอ เพาะ ช้ำ
เพราะชำ
เพาะชำ หัวเราะ ทะเลาะ บาง แบเบาะ มีเงาะ เหาะมา ในเกาะ ปี เทาะ
ถอถุงอ่านว่า
ถอ
สะกด
ถออเถาะ ปีเถาะ ทะเลาะ เกาะขา กอเกาะ
ถูกต้องแล้ว
บางเบาะ
ผิด สะกดใหม่ สระแอ
เบ เบาะ เพาะชำ ทำนา วายจา
วาจา
วาจา พอไอไพไพเราะ จอเจาะเจาะใจ